ทำไม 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 โอ้ย อิหยังวะ เฮ็ดอิหยังก็
โอ้ย
เฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดี้ย สิจ่มอิหยังกะด้อกะเดี้ยแหม บ่ เฮาโตแล้ว เฮาโตแล้ว จ่มบ่ได้ แม่น แม่น บ่ต้องขอดอก เอา สูนติ สูนกับข้อยบ่ บ่ อะไรอิหยัง คัน บ่ บ่ปัญญาอ่อนดอก แคะฮูดังแหม บ่ฮู้จักบ่ โอ้ย แม่น บ่เป็นหยังดอกแม่ ขอให้ผู้อื่น <laughs> ขอ เขาว่า แคะให้ผู้อื่นที่ใด บ่ บ่แคะ บ่ได้แคะให้ผู้อื่น แคะให้แม่เบิ่งนั่นล่ะ บ่ได้แคะให้ผู้อื่น แคะให้แม่เบิ่งนั่นล่ะ แคะให้ผู้อื่นอิหยังวะ แคะให้แม่นั่นแหละ เบิ่ง ก็บ่ได้แคะให้ผู้อื่น บ่นอน